เป็นแค่นิทานเด็กชายตัวเล็กๆคนหนึ่งเป็นเด็กที่มีจิตใจดีงามมากเขามักช่วยเหลือทุกคนที่เดือดร้อนโดยไม่หวังผลตอบแทนจนบางครั้งการช่วยเหลือของเขาก็ทำให้เพื่อนๆและคนรอบตัวข้องใจว่า จะช่วยคนอื่นไปทำไมกันนักหนาช่วยไปก็ไม่เห็นจะได้อะไร เด็กชายตัวเล็กๆไม่เคยตอบใครหรอกว่าเหตุใดเขาจึงต้องช่วยเหลือคนอื่นๆอยู่เสมอเขารู้ว่าคำตอบในใจตนเองจะไม่ช่วยให้ใครๆเข้าใจอะไรๆดีขึ้นถ้าคนคนนั้นมิใช่คนที่มีจิตใจอยากจะช่วยเหลือผู้อื่นเช่นเดียวกับเขา วันหนึ่งเด็กชายตัวเล็กๆออกไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆที่ทุ่งกว้างจนกระทั่งใกล้เวลาโพล้เพล้แล้วพวกเด็กๆจึงชวนกันกลับบ้านระหว่างทางที่เดินกลับนั้นเองเด็กชายตัวเล็กๆเห็นม้าตัวหนึ่งมีอานแต่กลับไม่มีคนขี่อยู่บนอานจึงร้องถามเพื่อนๆว่า มีใครรู้บ้างว่าม้าตัวนี้เป็นของใครทำไมมันถึงมาเดินป้วนเปี้ยนด้วยอานที่ว่างเปล่าแบบนี้ แต่ไม่มีเด็กคนไหนรู้จักเจ้าของม้าตัวนี้และบางคนก็ยังให้ความเห็นอีกว่า น่าจะเป็นม้าของพวกขี้เมาแถวๆนี้แหละพวกนี้ชอบขี่ม้าไปกินเหล้าในตลาดพอเมาไม้ได้ที่กลับมาแต่ไม่มีแรงบังคับม้าก็เลยตกลงมาจากอานคนพวกนี้นะข้าเห็นอยู่บ่อยๆถ้าอย่างนั้นก็น่าเป็นห่วงมากเราน่าจะลองย้อนกลับไปค้นหาเจ้าของม้าคนนี้ดูนะเด็กชายตัวเล็กๆบอกเพื่อน ไปหาทำไมกันนี่ก็ใกล้จะมืดแล้วด้วยเราต้องรีบกลับบ้านให้ทันมื้อเย็นนะไม่อย่างนั้นจะไม่ได้รับอนุญาตให้ออกมาเล่นอีกเด็กคนหนึ่งว่า ใช่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกหน้าพวกขี้เมาหน้าไม่ใช่คนดีหรอกปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละให้มันได้รับบทเรียนซะบ้างอีกคนหนึ่งสนับสนุนและเพื่อนคนอื่นๆที่เหลือก็พยักหน้าเห็นด้วย ถ้าอย่างนั้นพวกเจ้าก็กลับกันไปก่อนเถิดข้าจะตามหาคนคนนั้นดูเด็กชายตัวเล็กๆบอกย้ำความคิดเดิมของตน เอ๊ะ เจ้านี้ดื้อจริงกลับกันเถอะน่าอย่าไปสนใจเลยเด็กหญิงคนที่อายุมากที่สุดว่าพร้อมกับเดินไปฉุดแขนเด็กชายตัวแต่เขาค่อยๆแก่มือรุ่นพี่ออกอย่างสุภาพพร้อมกับกล่าวว่า ขอโทษทีข้าอยากจะลองไปตามหาเจ้าของม้าดูสักหน่อยเผื่อว่าเขาตกจากหลังมาบาดเจ็บสาหัสและต้องการความช่วยเหลือข้าจะได้ช่วยเขาได้ เพื่อนๆเห็นว่าคงเปลี่ยนความตั้งใจของเด็กชายตัวเล็กๆไม่ได้จึงพากันเดินกลับบ้านส่วนเด็กชายตัวเล็กๆก็เดินย้อนกลับไปตามถนนพลางมองหาผู้เคราะห์ร้ายที่อาจจะตกลงมาจากหลังม้า หลังจากเดินหาอยู่สักครู่เด็กชายตัวเล็กๆก็พบร่างของชายหนุ่มผู้หนึ่งนอนสลบอยู่ข้างทางเขาจึงวิ่งไปหาน้ำจากแม่น้ำใกล้ๆมาลูบหน้าลูบตาชายผู้นั้นจนฟื้นจากอาการหมดสติแต่กระนั้นเขาก็ยังคงมีอาการเมามายสลึมสลือและพูดจาไม่รู้เรื่องอยู่ดี นี่ก็ค่ำแล้วแต่เรายังถามไม่ได้ความเลยว่าบ้านของเขาอยู่ที่ไหนอย่างนั้นคงต้องพาเขาไปบ้านของเราก่อน เด็กชายตัวเล็กๆคิดแล้วเข้าแบกร่างของชายขี้เมาผู้นั้นเพื่อพากลับไปนอนพักต่อที่บ้านของตนทันทีเด็กชายตัวเล็กๆแบกร่างชายหนุ่มขี้เมากลับมาถึงบ้านอย่างทุลักทุเลและทั้งคู่ก็สกปรกมอมแมมมากเพราะล้มลุกคลุกคลานด้วยกันมาตลอดทาง ดังนั้นเมื่อสมาชิกในบ้านเห็นสภาพของเด็กชายตัวเล็กๆและชายขี้เมาแล้วพวกเขาจึงพากันโกรธเด็กชายตัวเล็กๆเป็นการใหญ่ เจ้าลูกคนนี้ชักเอาใหญ่แล้วนะกลับบ้านก็ช้าซ้ำยังพาขี้เมาที่ไหนไม่รู้เข้ามาในบ้านอีกอยากถูกตีนักหรืออย่างไรกันแม่ของเด็กชายตวาดลั่น นั่นนะสิจะแม่ลูกเองก็รู้สึกกลัวคนขี้เมานักเพื่อนๆของลูกบอกว่าคนพวกนี้น่ากะขละกับผู้หญิงจะตายไปพี่สาวของเด็กชายตัวเล็กกล่าวอย่างหวาดหวั่นพลางมองชายขี้เมาอย่างรังเกียจ ยิ่งไปกว่านั้นมันอาจจะเป็นพวกขี้ขโมยก็ได้พ่อของเด็กชายตัวเล็กๆกล่าวด้วยความหวาดระแวง เห็นไหมเล่าเจ้าลูกจอมดื้อว่าเจ้าทำให้ทุกคนในบ้านเสียขวัญมากแค่ไหนเพราะฉะนั้นจงเอาเจ้าขี้เมานี้ออกไปจากบ้านของเราเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นแม่จะงดอาหารของเจ้าทั้งมื้อนี้และมื้อของวันพรุ่งนี้ด้วยผู้เป็นแม่พูดขู่ลูกชาย นี่แน่พ่อแม่และพี่ที่รักของข้าคนคนนี้เขาอาจจะเป็นขี้เมาก็จริงแต่เขาก็ยังเป็นมนุษย์เหมือนกับเราและเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องช่วยเหลือเขาด้วยเด็กชายว่าแล้วหันไปกล่าวแก่แม่ของตนว่าหากแม่จะงดอาหารลูกก็งดเถิดเพราะลูกทำให้แม่และทุกคนไม่มีความสุขในบ้านของเราแต่อย่างไรเสียลูกก็จะขอดูแลเขาในบ้านของเราจนกว่าเขาจะมีสติมากพอและดูแลตนเองได้เด็กชายยืนยัน สุดท้ายเด็กชายตัวเล็กก็นำขี้เมาไปอาบน้ำเย็นในห้องน้ำเพื่อให้เขาสดชื่นขึ้นหลังจากนั้นก็หาเสื้อผ้าเก่าๆของพ่อมาใส่ให้แทนเสื้อผ้าชุดเดิมที่สกปรกเลอะเทอะจนนึกสภาพเดิมไม่ออกจากนั้นจึงพาขึ้นนอนบนฟูกของตนเองท่ามกลางความไม่พอใจของคนในบ้าน ชายขี้เมานั้นเมื่อได้อาบน้ำเย็นและนอนหลับบนฟูกสักครู่ก็รู้สึกดีขึ้นมากเขาค่อยๆรู้สึกตัวและคืนสติดังเดิมเด็กชายตัวเล็กๆเห็นดังนั้นก็รีบปรีเข้าไปถามว่าฟื้นแล้วหรือพี่ชายถ้าอย่างนั้นตอนนี้ท่านพอจะบอกได้หรือไม่ว่าบ้านของท่านอยู่ที่ใดข้าจะได้ช่วยนำท่านไปส่งได้ ชายขี้เมากระพริบตามองเด็กชายตัวเล็กๆที่ช่วยเขาไว้แล้วตอบว่า ข้าไม่มีบ้านหรอก ทันใดนั้นก็มีเสียงทุบประตูห้องดังลั่นขึ้นตามมาด้วยเสียงแม่ของเด็กชายที่ตะโกนผ่านประตูมาด้วยความโกรธระคนตื่นกลัว ออกมานะเจ้าลูกไม่รักดี ลากเจ้าขี้เมานั้นออกมาด้วย ตอนนี้มีทหารเข้ามาอยู่ในบ้านของเราเต็มไปหมดเพราะเจ้าแท้ๆที่แสเข้าไปช่วยคนไม่มีหัวนอนปลายเท้านั่นเจ้ากำลังทำให้บ้านของเราต้องพบกับความลำบาก เด็กชายตัวเล็กๆฟังแม่ของตนว่าแล้วหันไปถามชายขี้เมาท่านเป็นขโมยหรือเปล่า ไม่เลวร้ายขนาดนั้นหรอกชายขี้เมาตอบพร้อมรอยยิ้มแปลกๆเด็กชายตัวเล็กๆเปิดประตูเดินออกไปจากห้องนอนเป็นจริงอย่างที่แม่ของเขาว่าตอนนี้มีทหารหน้าตาขึงขังยืนอยู่ในบ้านเต็มไปหมด เด็กชายตัวเล็กๆหันไปมองคนอื่นๆในบ้านพบว่าทั้งหมดกอดกันกลมด้วยความตื่นกลัว เมื่อใกล้ค่ำเจ้าได้ช่วยชายคนหนึ่งไว้หรือไม่ทหารคนหนึ่งถามเสียงเข้ม ครับท่านข้าช่วยคนคนหนึ่งไว้เขาเมามากและตกลงจากหลังม้าเด็กชายตอบ อะไรนะ ทหารร้องเสียงห้ามทำเอาพ่อแม่และพี่สาวของเด็กชายสะดุ้งโหยงด้วยความตกใจแล้วตอนนั้นเองชายขี้เมาซึ่งตอนนี้หายเมาแล้วได้ก้าวออกมาจากห้อง อย่าดุนักสิคนอื่นเขาตกใจหมดแล้วเห็นไหมชายหนุ่มซึ่งเคยเป็นชายขี้เมาว่าพลางหัวเราะอย่างขบขัน เจ้าชายทหารทุกนายร้องอุทานพร้อมกันแล้วทันใดนั้นทุกคนก็นั่งลงถวายบังคมเจ้าชายอย่างพร้อมเพรียงกัน เจ้าชายหรือพ่อแม่และพี่สาวของเด็กชายตัวเล็กๆร้องลั่นบ้าน ใช่แล้วเราคือเจ้าชายต้องขอโทษที่เมื่อครู่เราเสียกิริยาไปบ้างแต่เรามิใช่ขี้เมาที่เมาจนเป็นนิสัยหรอกนะเจ้าชายตรัสพร้อมกับแย้มพระโอษฐ์ไปทางพ่อแม่และพี่สาวของเด็กชายตัวเล็กๆซึ่งทำหน้าเหรอหราไม่รู้จะปฏิบัติตัวอย่างไรดี เมื่อตอนเช้าเราได้ไปสังสรรค์กับทูตต่างชาติยังที่พักตากอากาศของเขาในเมืองแห่งนี้แต่เรานั้นคออ่อนมากเพราะฉะนั้นเมื่อดื่มของมึนเมาเพียงเล็กน้อยก็จะมีการเมาไม้ทันทีและตอนขากลับเรารู้สึกมึนๆจนบังคับม้าผิดทิศทางม้าของเราจึงพาเราวิ่งมาทางนี้แล้วเราก็พลัดตกจากหลังม้านอนอยู่ข้างถนนดังที่เด็กน้อยคนนี้ไปพบเข้านั่นแหละเจ้าชายว่า นับเป็นบุญคุณของครอบครัวข้าพระองค์ที่ได้มีโอกาสต้อนรับเจ้าชายพระเจ้าข้าพ่อของเด็กชายตัวเล็กทูลเจ้าชายเสียงสั่น หามิได้เราต่างหากรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้พบกับบุตรชายผู้มีน้ำใจงามของท่านเขาช่วยเราทั้งๆที่ไม่เคยเห็นหน้าตากันมาก่อนทั้งๆที่ใครๆบอกว่าเราอาจจะเป็นขี้เมามีอันตรายแต่เขาก็ช่วยเราเพราะเห็นว่าเราเป็นเพื่อนมนุษย์เช่นเดียวกับเขาเจ้าชายตรัสอย่างซาบซึ้งพระทัยพร้อมกับดึงมือของเด็กชายมากุมไว้อย่างรักใคร่ เด็กน้อยแม้เจ้าจะเป็นเพียงเด็กชายตัวเล็กๆแต่หัวใจของเจ้านั้นยิ่งใหญ่นักจงรักษาความดีนี้ต่อไปเถิดเพื่อว่าเมื่อเติบโตขึ้นเจ้าจะได้ช่วยเหลือผู้คนที่ต้องการน้ำใจจากคนเช่นเจ้าและช่วยปลดปล่อยความทุกข์ยากให้พ้นไปจากพวกเขาได้แล้วเมื่อนั้นทุกคนจะพากันกล่าวถึงเจ้าด้วยความรักและนับถือเป็นอย่างยิ่ง ตรัสเสร็จเจ้าชายพร้อมเหล่าทหารก็พากันกลับวังทันที ในเวลาต่อมาเด็กชายตัวเล็กๆได้เติบโตขึ้นเป็นหนุ่มน้อยที่มีนิสัยชอบช่วยเหลือผู้อื่นดังเดิมเจ้าชายซึ่งบัดนี้เป็นพระราชาแล้วก็ส่งคนมาเชิญหนุ่มน้อยให้เข้าไปเป็นคนสนิทของพระองค์ในพระราชวังนั่นเอง